พ่อบ้านราชาปีศาจ524 <laughs> การกระทำทุกอย่างต้องรอจนกว่าพวกข้าทั้งห้าคนจะกลับไปยังนิกายและรอเจ้านิกายตัดสินใจอีกครั้ง <laughs> เออดูเหมือนว่า เสี่ยยู เสี่ยวเย่คนนั้นคิดจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในการหาเรื่องกับนิกายฝึกสัตว์อสูรสินะ คาดว่าในอนาคตคงจะเกิดประโยชน์อีกมากในเมื่อเป็นเช่นนี้ การที่ผู้อาวุโสทั้งห้าเข้ามาช่วยในครั้งนี้ พวกท่านมาช่วยเหลือข้า หรือข้าช่วยเหลือพวกท่านกันแน่ หืม เอ้ยผู้น้อยช่างหลักแหลมเสียจริง สมแล้วที่ท่านเจ้านิกายเอ็นดูและส่งพวกเราทั้งห้าคนมาช่วยเจ้าแต่ว่า ต่อไปหากเจ้าเข้าร่วมกับนิกายเจ้าต้องสุภาพกับเจ้านิกายให้มากกว่านี้และอย่าทำตัวหยิ่งผยองเพราะตัวเองเป็นที่โปรดปรานเด็ดขาด เจ้านิกายไม่ใช่คนดีดังนั้นอย่าได้ทำให้เขาขุ่นเคือง อืม เอ้ย ขอบคุณผู้อาวุโสที่ตักเตือนข้าจะจำเรื่องนี้เอาไว้ หากผู้น้อยไม่มีสิ่งใดให้พวกข้าทำแล้วเช่นนั้นข้าก็จะกลับไปยังนิกาย ขอรับ ผู้น้อยจะจัดการส่วนที่เหลือเองขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งที่ผู้อาวุโสทั้งห้ามาช่วยเหลือ <laughs> ผู้อาวุโสทั้งห้าคนนี้มีนิสัยใจคอที่ดีนักพวกเขาดูไม่เหมือนผู้ที่มาจากการบ่มเพาะวิถีมารเลยนะ วิถีมารเองก็มีสิ่งแปลกประหลาดมากมายและไม่ใช่ทั้งหมดจะเป็นสิ่งชั่วร้าย ผู้บ่มเพาะหลายคนมีหนทางเป็นของตนเอง เป็นผู้ที่เดินตามหนทางของตนเองและไม่สนใจสายตาของผู้อื่น พวกเขาจึงถูกนับว่าเป็นวิถีมาร ผู้อาวุโสทั้งห้าได้ฝึกฝนค่ายกลเหี่ยวแห้งและรุ่งเรืองมาตลอดชีวิต นอกเหนือจากกันและกันแล้วหากพวกเขาจึงไม่ค่อยได้ติดต่อกับผู้อื่นมากนัก จึงไม่ค่อย เข้าใจแผนการหรือพวกเขานับว่าเป็นผู้มีศีลธรรมในวิถีมารอย่างแท้จริง หรือค่อยเจ้าแผนการหรือมีแผนการที่อะไรอยู่ในหัวของพวกเขา เฮ้ยเอาละพวกเรากลับกันเถอะขอเพียงชนะในศึกนี้ทุกอย่างก็จะจบสิ้นเสียที เออ เออพวกเราโดนล้อมเลยเหรอ <laughs> สี่พยัคฆ์แห่งเทียนอยู่ ข้าเคารพพวกเจ้าในฐานะวีรบุรุษแห่งสนามรบ ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องมาตายในสนามรบ อันโกลาหลเช่นนี้เลยนะ ขอเพียงเจ้ายอมจำนนจอมพลของข้าก็จะปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนดังแขก และจะไม่ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไร้ความยุติธรรมอย่างแน่นอน เออ ฝันไปเถอะ ข้าคือสี่พยัคฆ์แห่งเทียนหยูเป็นนายพล แห่งกองทัพตูกู ข้าจะยอมจำนนต่อพวกเจ้าหรือพวกป่าเถื่อนอย่าง เฉียนหลงได้อย่างไรกัน เฮ้ยตูกูเฟิง เจ้าถูกจักรพรรดิของตัวเองทอดทิ้งแล้ว เจ้าจะรั้นต่อไปให้ได้อะไรขึ้นมาล่ะ จอมพลของพวกเรา ชอบผู้มีพรสวรรค์หากผู้มีตำแหน่งสูงอย่างพวกเจ้าแปรพักมาอยู่กับพวกเรา ต่อไปเราสังหารศัตรูอย่างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัด เฮ้ย คนใจคด อย่างจักรพรรดิเทียนหยูสมควรให้พวกเจ้าปกป้องจักรพรรดิเพื่อเขางั้นเหรอ ชิ พวกเจ้าอย่าพูดให้เปลืองน้ำลายเลย กองทัพตูกูเช่นนี้ หรือเช่นพวกเราจะปกป้องจักรวรรดิบ้านเกิดเมืองนอนไปจนวันตาย สิ่งที่เราปกป้องคือทุกคนในเทียนหยูไม่ใช่หยูเหวินเจียนซานคนนั้น โอ้ <laughs> ช่างเป็นทัพที่นี่น่าชื่นชมจริงๆ แต่น่าเสียดายนะ สี่พยัคฆ์แห่งเทียนหยูวันนี้ข้าจะกำจัดพวกเจ้าทุกคน และข้าจะฝังร่างของพวกเจ้าเอง กองทัพจงฟังคำสั่งข้า กำจัดพวกเขาซะ ข้าเองข้าจะเด็ดหัวพวกเขาเอง ตู หืม เอ๊ะ มีคนกำลังโจมตีค่ายของท่านจอมพลอยู่ <laughs> ในที่สุดน้องห้าก็ลงมือเสียที เอ๊ะ ชิ หืมพวกเขาส่งคนมาโจมตีค่ายของท่านจอมพลงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกันล่ะ กองทัพตูกูของพวกเจ้าอยู่ที่นี่กันหมดแล้วไม่ใช่หรือไง ทำไมถึงได้มีกองทัพฝ่าไปถึงตรงนั้นได้กันล่ะ เฮ้อข้าไปถึงแล้วสิ พวกเราจะมีกองทัพอันเกรียงไกรอยู่อีก คือกองทัพพยัคฆ์เวหาที่นำโดยน้องห้าหรือน้องชายร่วมสาบานคนที่ห้าของข้ายังไงล่ะ ข้าเป็นเพียงแค่เหยื่อล่อที่ฉุดรั้งเจ้าเอาไว้ที่นี่ก็เท่านั้น กองทัพพยัคฆ์เวหาเหรอ กองทัพนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน ไม่ว่าจะใช้คำสั่งแบบไหนก็เหมือนตอนหรือต้อนเสือเข้าฝูงแกะและเขาสังหารอย่างไม่เลือกหน้า นายน้อย พวกเราได้จัดการทหารยามทั้งหมดที่ประจำการอยู่ที่ค่ายทหารของจอมพลแล้วนะ ผู้ใต้บังคับบัญชากำลังรอติดตามนายน้อยเข้าไปอยู่ขอรับ ด้วยความสามารถของท่าน ท่านเข้าไปจับเขาเอาไว้เลยก็ได้นี่ ทำไมท่านถึงต้องรอข้าด้วยล่ะ นายน้อย พ่อบ้านจั่วสั่งเอาไว้ว่าให้ท่านลงมือกำจัดจอมพลของศัตรูด้วยตัวเองเท่านั้นน่ะ หากท่านชนะศึกในครั้งแรกได้ จะทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในตัวท่านนะ เฮ้อ พี่ใหญ่จั่วช่างรอบคอบจริงๆ แต่สำหรับข้าหรือชื่อเสียงในครั้งนี้ข้ารู้สึกผิดที่ต้องรับมันนิดหน่อยนะ ฮึม ชิ หืม เออ ข้ามักจะได้ยินพ่อบุญธรรมพูดถึงเสมอว่าท่านจอมพลคือศัตรูชั่วชีวิตของเขา เมื่อได้มาพบในวันนี้ช่างสุขุมไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดสมคำร่ำลือจริงๆ ท่านจอมพลท่านตามข้ามาเถิด เจ้าเด็กน้อยเอ๋ย คิดจะจับเป็นจอมพลของเรางั้นเหรอ เฮ้อ จอมพลของเรารู้ว่าทัพของเจ้าช่างอ่อนแอนัก โอกาสเดียวที่จะชนะคือการยึดค่ายท่านจอมพลก็เลยย้ายไปที่ค่ายอื่นแล้วยังไงล่ะ พวกเจ้าติดกับแล้ว <laughs> หืม เอ๊ะ หืม ทำไมเจ้าดูไม่แปลกใจเลยล่ะ จะมีสิ่งใดให้แปลกใจกันล่ะ ข้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วยังไงล่ะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน 524 อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่ดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ